IG ใบเฟิร์นเดือดมากชาวเน็ตแห่เม้นหลังลือเลิกนายณภัทร หลังมีข่าวลือว่าคู่รักนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมชนกเลิกลากันแล้ว และต่อมาสื่อจะขอสัมภาษณ์ใบเฟิร์นเกี่ยวกับกระแสข่าวลือนี้ แต่ใบเฟิร์นขอปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ในวันนี้พร้อมกับบอกไว้คุยกันในงานหน้า จนจุดประเด็นให้กระแสข่าวดังกล่าวร้อนแรงมากขึ้นไปอีก ล่าสุดแฟนๆที่เชียร์คู่รักคู่นี้ได้เข้ามาคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของใบเฟิร์นซึ่งแต่ละคนล้วนคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันคือไม่อยากให้ทั้งคู่เลิก และถ้าหากมีปัญหากันจริงก็อยากให้คุยและเคลียร์กัน ตัวอย่างเช่น ถ้ารักกันมากพอความรักจะชนะทุกสิ่งนะน้องใบ ขอให้เป็นแค่ข่าวลือขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีเชียร์ทั้งสองคนมาตลอดไม่เคยอินกับดาราคู่ไหนนอกจากคุณสองคนสู้ๆครับคุณใบคุณนายรักทั้งสองคนจับมือกันก่อนนะชีวิตเป็นของคนสองคนฟันฝ่ามันไปให้ได้ เอ็น เอ พี เอช เอ ที นายเข้มแข็งนะอย่าปล่อยมือกันง่ายๆความรักมันมีทุกรสชาติขอให้ข้ามผ่านมันไปได้ อย่าเลิกกันนะคะสองคนน่ารักมาก ไม่รู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เป็นกำลังใจให้ใบเสมอนะ strong strong ค่ะใบเก่งอยู่แล้ววอวอและอื่นๆ